คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผม มาเจอกันนะครับอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มเออไม่ใช่นะทุกคนสองทุ่มสี่สิบนาทีครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมที่สองมาต่อเนื่องความมันกันเลยนะครับทุกคนวันนี้รู้สึกว่าต้องปังให้ได้นะครับผมก็มา Mahjong Way สองนะครับเส้นทางมาจองนะ มาดูกันนะครับทุกคนทุนมา หนึ่งพัน เช่นเดิม เอาเป็นว่าโทโบตั้งแต่ต้นเลยนะครับทุกคน bet สิบโหเกือบเข้าแล้วเมื่อกี้ ไปครับผม bet สิบไปก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้จะเล่นให้ถึง bet เอา bet หนักๆอ่ะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่า แต่เราไม่รู้อะไรเบื้องเบื้องหน้านะครับทุกคนเราไม่รู้ว่าอนาคตแต่เรารู้แต่ปัจจุบันนะ โอเคดอกนี้มีต่อครับทุกคนแล้วก็ได้ตัว Y มีต่อด้วยนะครับ ปึ๊บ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 ปุ๊บปั๊บ สี่สิบสามครับ อือหือ scatter ไอยามาแต่ละตัวทีละตัวทีละตัวนะครับทุกคน มาหรือเปล่าเอ่ยไม่มาด้วย โอเคมีต่อ สวย อือหือ เก้าสิบเอ็ดครับ สวย มีต่อแน่นอนแล้วก็ ได้แค่คอมโบสามจริงๆนะครับ อันนี้เราจะลองแบบว่าเปิดโทรโบตั้งแต่เริ่มเลยทุกคน จะอยู่ได้นานไม่นานไม่รู้นะครับทุกคนตอนนี้คือเราจะลุ้นเอาเข้า free game ให้ได้ แล้วเราก็จะเพิ่ม bet ไปเรื่อยๆนะครับถ้าหากว่ามีกำไรแล้วนะครับ เอาแล้ว free game ตกหรือเปล่าโอ้ยนิดเดียวเองทำไมไม่มี combo มาต่อเนาะ อือหือ โหดอกนี้หนักนะจริงๆแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าคูณแค่คูณหนึ่งก็แค่เท่าเดียว โอเคมีต่อ ได้แค่นี้แหละคูณสามจริงๆนะพอขึ้นคูณห้าปุ๊บไม่เข้าเลย แอดก็งงเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค อือหือ หกสิบเอ็ดครับ โอ้ไม่มีต่อได้ไงเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีกำไรเลยนะครับทุกคนแต่ก็อยากจะเพิ่มเบ็ดแล้วนะเนี่ย <laughs> โอ้มันเขี้ยว คือหน้าลายเขามามาได้อยู่ทุกคน เซอร์เซอร์ไพรส์หน่อยสิโห เอาลุ้นลุ้นลุ้นตกหรือเปล่าไม่ตกโอ้โหดูดิทุกคนอีกแล้วนะ เป็นอย่างนี้อีกแล้วอ่ะสองรอบแล้วอ่ะมันต้องมาสักรอบนะเอาจริง อือหือ เหลือห้าร้อยแล้วอ่ะ แม่งแอดแมนเคี้ยวอ่ะทุกคนแอดเพิ่ม bet เลยนะแอดไม่รอละจริงไปครับเผื่อมา bet หนัก มีต่อไหมเอ่ยโอเคมีต่อแล้วก็ยังไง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 ต่อ อือหือสามจุดไม่มา โอ้โห ดูดูแล้วเฮ้ยทุกคนดอกนี้โอ้โหไปอยู่ข้างหลัง โอ้น้ำตาไหลเลยอย่างงี้ อะไรเนี่ย ไม่น่าไปอยู่ข้างหลังหรอกจริง โอ้เกมที่แล้วเพิ่งได้มาเองนะทุกคน สามร้อยสุดท้ายเนี่ยเอา หน้าลายมาก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้แย่มากนะทุกคนแต่ก็คือ Free game อ่ะมันคือแบบไม่ให้แอดเลยอ่ะ หนึ่งร้อยสุดท้ายมาหรือเปล่าเอ่ย เอากลับมาขึ้นมาได้หน่อยนึงทุกคน โอเค สองร้อยสามสิบสองครับกลับมาเป็นสามร้อยนะ อื้อหือเกือบไปแล้ว เสียดาย scatter นะครับทุกคน โอ้โหดอกนี้สวย เอาแล้วทุกคนบอกแล้วว่าหน้าลายมันมาได้อยู่ อันนี้เราขึ้นมาเป็นห้าร้อยแล้วนะครับ มีไหมมีไหม free game ไม่มีว่ะทุกคน โอเคสวย หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับ ขึ้นมาเป็นหกร้อยแล้วเฮ้ยจากหนึ่งร้อยนะเนี่ย น่าจะเล่นนานด้วยนะเนี่ยทุกคน แอดมองแล้ว โห free game มาให้ทีเถอะจบๆเลยอยากได้แย่นะตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ ไม่ไหลเท่าไหร่เนาะ ขึ้นมาเป็นหกร้อยอย่างเดียวเลยอ่ะไม่มีขึ้นไปอีกเหรอ ดู scatter free game สิทุกคน มาได้แค่สองจริงๆนะครับทุกคน ก็ล่วงลงมาเป็นสามร้อยอีกแล้วนะครับแต่เมื่อกี้หนึ่งร้อยขึ้นมาได้เฉยเลย ยื้อเวลาไปอีกหน่อยมาดูกัน เออมีต่อวะทุกคน อือหือเก้าสิบครับ ไม่อยากขึ้น bet อีกนะเอาแค่นี้พอเป็นยี่สิบก่อน ตอนนี้สาหัส <laughs> โอ้โหไม่มีต่อได้ไงเนี่ย ห้าสิบหกสิบสองครับ เนี่ย เออแอดลองเอาโทโบลงสิจะเป็นยังไง กลับมาเหลือเก้าสิบแล้วทุกคน โหหน้าลายสวยมากนะเสียดายว่ะทุกคน โอ้ จบเลยอย่างนี้ สิบห้าบาทสุดท้ายครับโอ้โหเรียบร้อยครับห้าบาทสุดท้ายตึบตึบตึบเรียบร้อยครับทุกคนก็ไม่รอดนะครับเล่นกันมันยาวนานมากนะครับผมโอ้โหเหนื่อยเลยนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนเมื่อวานเออไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อวานสิเมื่อกี้นี้นะครับเกมแรกได้เกมนี้เสียนะครับเดี๋ยวมาดูเกมหน้าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนขอให้ได้ไว้ก่อนนะครับเกมหน้าเนาะสำหรับเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมกันนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวลืมนะครับไปติดตามเพจให้แอดด้วยนะครับทุกคนย้ำนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันเกมหน้านะบายครับ